กูฏันตสูตรข้อที่สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อจากครั้งที่แล้ว อี พี สาม อี พี ที่สาม ข้อที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดมีพระธรรมดังต่อไปนี้ ดูก่อนพราหมณ์ ในอย่างนั้นไม่ต้องฆ่าโคแพะแกะไก่สุกร และสัตว์นานาชนิดไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำเป็นหลักยันไม่ต้องเกี่ยวหญ้าคามาเพื่อเบียดเบียนสัตว์อื่นๆแม้ชนเหล่าใดที่เป็นทาสเป็นคนใช้เป็นกรรมกร ของพระเจ้ามหาวิชิตราชนั้นชนเหล่านั้นก็มิได้ถูกอาญาคุกคาม มิได้ถูกภัยคุกคาม มิได้มีหน้านองด้วยน้ำตาร้องให้กระทำการงานที่จริงคนที่ปรารถนาจะกระทำจึงกระทำ ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องกระทำปรารถนาจะกระทำการงานใดก็กระทำการงานนั้นไม่ปรารถนาจะกระทำการงานใด ไม่ต้องก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกระทำการนั้นและอย่างนั้นได้สำเร็จแล้วด้วยลำ ด้วยลำพังเนยใส น้ำมันเนยข้นน้ำนมส้ม น้ำผึ้งน้ำอ้อยเท่านั้นข้อที่สองร้อยยี่สิบแปดดูก่อนพราหมณ์ลำดับนั้นพวกอนุยันกษัตริย์ซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบท พวกมหาอมาตย์ราชบริพารซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบท พวกพราหมณ์มหาศาลซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบทพวกคฤหบดีผู้มั่งคั่งซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบทต่างก็พากันนำทรัพย์มากมาย มา มาเข้าไปเฝ้าพระเจ้ามหาวิชิตราชกราบทูลว่าขอเดชะพวกข้าพระองค์พวกข้าพระพุทธเจ้าได้นำทรัพย์มากมายนี้มาถวายเฉพาะพระองค์ ขอพระองค์จงทรงรับเถิด พระเจ้ามหาวิชิตราชตรัสว่าอย่าเลยพ่อแม้ทรัพย์เป็นอันมากนี้ของข้าพเจ้าก็ได้รวบรวมมาแล้วจากภาษีอากรที่เป็นธรรม ทรัพย์ที่ท่านนำมานั้นจงเป็นของพวกท่านเถิด ก็แหละท่านจงนำทรัพย์จากที่นี้เพิ่มไปอีกอนุญาตกษัตริย์เป็นต้นเหล่านั้นถูกพระราชาปฏิเสธต่างพากันหลีกไปณที่ควรเพียงข้างหนึ่งคิดร่วมกันอย่างนี้ว่าการที่พวกเราจะรับทรัพย์เหล่านี้คืนไป บ้านของตนบ้านของตนอีกนั้นไม่เป็นการสมควร แก่พวกเราเลยพระเจ้ามหาวิชิตราชกำลังทรงบูชามหายัญอยู่ เอาเถอะพวกเรามาบูชายัญตามเสด็จพระองค์บ้าง ข้อที่สองร้อยยี่สิบเก้าดูก่อนพราหมณ์ ลำดับนั้นพวกอนุยันตังกษัตริย์ซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบท ได้เริ่มบำเพ็ญทานทางด้านบูรพาแห่งหลุมยันพวกอำมาตย์ราชบริพารซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบทได้เริ่มบำเพ็ญทานทางด้านทิศนักหินแห่งแห่งหลุมและ แห่งหลุมยันพวกพราหมณ์มหาศาลซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบท ได้เริ่มบำเพ็ญทานทางด้านทิศปัจฉิมแห่งหลุมยันพวกคฤหบดีผู้มั่งคั่งซึ่งเป็นชาวนิคมและชาวชนบทได้เริ่มบำเพ็ญทานทางด้านอุดรแห่งหลุมยันดูก่อนพราหมณ์แม้ในยันของอนุยันตังกษัตริย์เป็นต้นแม้เหล่านั้นไม่ต้องฆ่าโคแพะแกะไก่สุกร และสัตว์นานาชนิดไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำเป็นหลักยันไม่ต้องเกี่ยวหญ้าคามาเพื่อเบียดเบียนสัตว์อื่นคนเหล่าใดที่เป็นทาสเป็นคนใช้เป็นกรรมกร ของพวกอนุยันตังกษัตริย์เป็นต้นเหล่านั้นแม้คนเหล่านั้นก็ไม่ได้ถูกอาญาคุกคามไม่ได้ถูกภัยคุกคามไม่ได้มีหน้ารองด้วยน้ำตาร้องให้ทำการงานที่จริงคนที่ปรารถนาอยากกระทำจึงกระทำที่ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องกระทำปรารถนาอยากกระทำการงานใดก็กระทำการงานนั้นไม่ปรารถนาอยากกระทำการงานใดก็ไม่ต้องกระทำการงานนั้นอย่างนั้นได้สำเร็จแล้วด้วยลำพังเนยใสน้ำมันเนยข้นนมส้มน้ำผึ้งน้ำอ้อยถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนพราหมณ์สมัยนั้นเราได้เป็นพราหมณ์ปุโรหิตผู้อำนวยการบูชายัญของพระเจ้ามหาวิชิตราชนั้น ข้อที่สองร้อยสามสิบเอ็ด นิตยทานพราหมณ์อุทกะทูลถามว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยันอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า กว่ายันจากสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้มีอยู่หรือพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์มีอยู่ยันอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า กว่ายันสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้ ข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยันซึ่งใช้ทรัพย์มากน้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า กว่ายันยสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้เป็นไฉนดูก่อนพราหมณ์นิตยทาน อันเป็นอนุยุนอันเป็นอันเป็นอนุกูลยันอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งบุคคลถวายเจาะจงพวกบรรพชิตผู้มีศีลก็อย่างนี้แลเป็นยันซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่า มีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกข้าแก่พระโคดมผู้เจริญอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้ให้นิยกทานอันเป็นอนุกูลยัญ นั้นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์พระอรหันต์ก็ดีท่านที่บรรลุอรหันตมรรคก็ดีย่อมไม่เข้าไปสู่ยัญเช่นนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะในยัญนั้นปรากฏว่ามีการประหารด้วยท่อนไม้บ้างจับใส่คอกันบ้างจากนั้นพระอรหันต์ก็ดีท่านที่บรรลุอรหันตมรรคก็ดีย่อมไม่เข้าสู่ย่อมไม่เข้าไปสู่ยัญเช่นนั้นดูก่อนพราหมณ์ส่วนอิยกทานอันเป็นอนุกูลยัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่บุคคลถวายเจาะจงพวกบรรพชิตผู้มีศีลพระอรหันต์ก็ดีท่านที่บรรลุอรหันตมรรคก็ดีย่อมเข้าไปสู่ยัญเช่นนั้นโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะในยัญนั้นไม่ปรากฏว่ามีการประหารด้วยท่อนไม้การจับใส่คอกันเลยจากนั้นพระอรหันต์ก็ดีท่านที่บรรลุอรหันตมรรคก็ดีย่อมเข้าไปสู่ยัญเช่นนั้นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้ ข้อที่สองร้อยสามสิบสองการสร้างวิหารเพื่อพระสงฆ์ผู้มาแก่ทิฏฐิ ข้อที่สองร้อยสามสิบสองความตรัสว่าพราหมณ์กล่าวว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้และกว่านิกายทานอันเป็นอนุกูล ยัญนี้ยังมีอยู่หรือพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่าการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้เรียกว่านิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญนี้มีอยู่พราหมณ์บอกว่าพราหมณ์กล่าวว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยัญนั้นเป็นไฉนพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ยัญของบุคคลที่สร้างวิหารอุทิศแก่พระสงฆ์ผู้มาแก่ทิศนี้แก่สี่ทิศนี่แหละเป็นยัญซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้และกว่านิกายภัตทานอันเป็นอนุกูลยัญนี้ข้อที่สองร้อยสามสิบสามว่าด้วยสรณคม ข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่าและมีมีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหก มีซึ่งมีบริวารสิบหกนี้ กว่านินิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญและกว่าวิหารทานนี้ยังมีอยู่หรือพระพุทธเจ้าตอบว่ามีพราหมณ์ พราหมณ์ตรัสถามต่อไปว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็อย่างนั้นเป็นไฉนพุทธเจ้าตอบว่าดูก่อนพราหมณ์ยัญของบุคคลผู้มีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะดูก่อนพราหมณ์นี้แหละเป็นยัญซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้กว่านิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญและกว่าวิหารทานนี้ข้อที่สองร้อยสามสิบสี่การสมาทานศีลห้า พราหมณ์ตรัสถามว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้กว่านิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญกว่าวิหารทานและกว่าสรณคมเหล่านี้ยังมีอยู่หรือพุทธเจ้าตรัสว่ามีอยู่พราหมณ์ พราหมณ์พราหมณ์กล่าวว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็อย่างนั้นเป็นไฉนพุทธเจ้าตอบว่าดูก่อนพราหมณ์การที่บุคคลเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส กรรมฐานสิกขาบททั้งหลายคืองดเว้นจากปาณาติบาตงดเว้นจากอทินนาทานงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากมุสาวาทงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ดูก่อนพราหมณ์นี้แหละเป็นอย่างซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่า มีผลมากกว่ามีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญญสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้กว่านิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญกว่าวิหารทานและกว่าไตรสรณะและกว่าสรณคมนี้ ข้อที่สองร้อยสามสิบห้าความความกล่าวว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญก็ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญญสมบัติสามประการมีบริวารสิบหกนี้กว่านิกายทานอันเป็นอนุกูลยัญกว่าวิหารทานกว่าสรณคมและกว่าสิกขาบทเหล่านี้ยังมีอยู่หรือพุทธเจ้าตรัสตอบว่ามีอยู่พราหมณ์ พราหมณ์กล่าวต่อไปว่ายัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่า กว่ายัญยสมบัติทั้งสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้กว่านิตยทานอันเป็นอนุกูลยัญกว่าวิหารทานกว่าสรณคมและกว่าสิกขาบทเหล่านี้ พราหมณ์กล่าวว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญยสมบัติสามประการซึ่งมีบริวารสิบหกนี้กว่านิตยทานอันเป็นอนุกูลยัญกว่าวิหารทานกว่าจรณคมและกว่าสิกขาบทเหล่านี้เป็นไฉนพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์พระตถาคตเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ไปยานใหญ่วงเล็บพึงดูพิสดารในสามัญญผลสูตร ดูก่อนพราหมณ์ภิกษุถึงพร้อมด้วยศีลด้วยประการฉะนี้แลภิกษุเข้าถึงปฐมฌานอยู่ดูก่อนพราหมณ์อย่างนี้แลใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่าอย่างทั้งหลายข้างต้น ทุติยฌานตติยฌานเธอเข้าถึงจตุตถฌานอยู่ดูก่อนพราหมณ์อย่างแม้นี้แลใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่ากว่ายัญทั้งหลายข้างต้นเธอย่อมโน้มน้อมจิตไปเมื่อญาณทัศนะย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดูก่อนพราหมณ์ อย่างนี้แลใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการกระเทียมน้อยกว่ามีผลมากกว่าและมีอานิสงส์มากกว่าอย่างอื่นอย่างอ่อนๆดูก่อนพราหมณ์อย่างยสมบัติอื่นที่ดีกว่าหรือปาณีตกว่ากว่ายัญสมบัตินี้ไม่มีข้อที่สองร้อยสามสิบหก อุตันตพราหมณ์แสดงตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระเจ้าตรัสพระธรรมเทศนาอย่างนี้แล้วอุตันตพราหมณ์ได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระเจ้าว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญภาษิตของพระองค์เยี่ยมแย่งนักข้าแก่พระโคดมผู้เจริญภาษิตของพระองค์เยี่ยมแย่งนักเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนของที่บิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ฉันใดพระโคดมผู้เจริญทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกันข้าแก่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์นี้ขอถึงพระองค์ผู้เจริญทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะอย่างมอบกายถวายชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าแก่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์นี้ได้ปล่อยโคผู้เจ็ดร้อยตัวลูกโคผู้เจ็ดร้อยตัวลูกโคเมียเจ็ดร้อยตัวแพะเจ็ดร้อยตัวแกะเจ็ดร้อยตัวได้ให้ชีวิตแก่สัตว์เหล่านั้นขอสัตว์เหล่านั้นจงได้กินหญ้าเขียวสดจงได้ดื่มน้ำเย็นขอลมที่เย็นจงพัดสู่สัตว์เหล่านั้นเถิด ข้อที่สองร้อยสามสิบเอ็ด อุตันตพราหมณ์บรรลุโสดาปัตติผล ลำดับนั้นพระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสอนุปุพพิกถาแก่อุตันตพราหมณ์คือทรงประกาศทานกถาศีลกถาสังสังฆกถาโทษของกามที่ต่ำทรามโทษของกามที่ต่ำช้าเศร้าหมองและอานิสงส์การออกจากกามเมื่อทรงทราบว่าอุตันตพราหมณ์มีจิตควรมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตร่าเริงมีจิตผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศ พระธรรมเทศนาที่พระผู้มีพระเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคโปรดอุตันตโปรดอุตตันตพราหมณ์เปรียบเหมือนผ้าที่สะอาดปราศจากสีดำควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดีฉันใด อุตันตพราหมณ์อย่างนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาณที่นั้นเองลำดับนั้นอุตตันอุตตันตพราหมณ์ เห็นธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วรู้ธรรมแล้วอย่างทราบถึงธรรมทั่วถึงแล้วข้ามพ้นความสงสัยปราศจากความเคลือบแคลงถึงความเยี่ยวกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดาได้กราบทูลต่อพระผู้มีพระเจ้าว่าขอพระโคดมผู้เจริญกับพระภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้ พระผู้มีพระเจ้าทรงรับนิมนต์โดยดุษฎีภาพเมื่ออุตันตพราหมณ์ทราบว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วจึงลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระเจ้าก็ทำมาทักษิณหลีกไป ข้อที่สองร้อยสามสิบแปดครั้งนั้นพอถึงเวลารุ่งเช้าอุตันตพราหมณ์ได้สั่งให้คนแก่ของเขียวของเคี้ยวและของฉันในบานีในสถานที่บูชายัญของตนแล้วให้คนไปกราบทูลเวลา เสด็จแก่พระผู้มีพระเจ้าว่าข้าแก่พระโคดมผู้เจริญถึงเวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้วลำดับนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปสู่สถานที่บูชายัญของอุตันตพราหมณ์ครั้นเสด็จไปถึงแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้แล้วลำดับนั้นลำดับนั้นแลอุตันตพราหมณ์ได้อาฆาตพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยของขบเคี้ยวและของฉันในบานีด้วยมือของตนเองเมื่อทราบว่าพระผู้มีพระเจ้าเสวยเสร็จแล้ว ทรงลดพระหัตถ์ลุกจากบาทแล้ว จึงได้ถืออาสนะที่ต่ำแห่งหนึ่งนั่งที่ตั้งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยังอุปทันตพราหมณ์ผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนั้นแล ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน ให้อาถาน ให้ร่าเริง ด้วยธรรมีคาถาแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป จบกูฏทันตสูตรที่ห้า อนุโมทนาสาธุ